ผู้ชม
ครับ
แล้วก็อีกหนึ่งจังหวัดอย่างที่จังหวัดเลยนี่
อืม ครับ
ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งเมืองสถานที่ท่องเที่ยวเลยนะคะ จังหวัดน้อยๆก็จริง
ครับ
แต่ว่าเป็นจังหวัดที่เศรษฐกิจ
อืม
เรื่องของการท่องเที่ยวนี่ดีแห้งนะคะ
แม่น เพราะว่าเพิ่นมีสถานที่ท่องเที่ยวธรรมชาติหลาย
ค่ะแล้วก็เป็นอีกหนึ่งจังหวัดที่ก็ได้รับผลกระทบคือกันค่ะ
นะครับ
คุณผู้ชม เดี๋ยวเฮาสิมาเว้ามาคุยนะคะ กับท่านที่มีส่วนสำคัญเลยค่ะ
ครับ
ในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจของจังหวัดเลย
อืม ครับ
เนาะแล้วก็เป็นผู้ที่อยู่ในการป้องกันมาตรการเรื่องของโควิดมาโดยตลอดนะคะมื้อนี้เฮาได้รับเกียรติจากท่าน
แม่นครับ
นายฉัตรชัย
ท่าน
ลีกระจ่างค่ะ
ครับ
ท่านนายกเทศมนตรีเมืองเลยนะคะ ได้ให้เกียรติมาเว้าถึงเรื่องของมาตรการ
ครับ
การป้องกันโควิด-19 ในจังหวัดเลยค่ะ สวัสดีค่ะท่าน
สวัสดีครับ ท่านนายกครับ
ครับ สวัสดีครับผม
ครับ วันนี้นะครับสำหรับพี่น้องที่ชมเฮาทาง Facebook Live นะครับก็สามารถฝากคำถามเข้ามาได้ด้วยนะครับเฮามาคุยกันกับท่านนายกชัดชัยครับ
ค่ะ อืม
ท่านนายกครับ ที่จังหวัดเลยนี่นะครับสถานที่ท่องเที่ยวเป็นอันดับต้นๆนะครับของประเทศที่นักท่องเที่ยวให้ความสนใจเดินทางไปเยือนเป็นจำนวนมากครับ จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 เนี่ยส่งผลกระทบต่อจังหวัดเลยยังไงบ้างครับท่านนายกครับ
อ๋อครับ สถานการณ์การแพร่ระบาดโควิด -19 นะครับที่ส่งผลกระทบต่อจังหวัดเลยนะครับ จากสถานการณ์การแพร่ระบาดดังกล่าวนะครับ ก็คือส่งผลกระทบด้านการท่องเที่ยวของจังหวัดเลยครับ ทำให้จำนวนนักท่องเที่ยวเนี่ยลดลงนะ สถานที่ประกอบการต่างๆไม่ว่าจะเป็น โรงแรมนะครับร้านอาหาร ก็มีการปรับตัวเพื่อให้สอดคล้องกับสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ครับ
ค่ะ
เช่น การปรับรูปแบบการบริการนะ ส่วนใหญ่ก็เน้นไปตอนนี้นะครับก็เน้นรูปแบบของ Delivery ครับ พี่น้องประชาชนก็ต้องปรับวิถีชีวิตตามความเป็นอยู่นะครับภายใต้ มาตรการการป้องกันควบคุมโรคโควิด -19 ครับครับผม
ค่ะ อืม ค่ะ ท่านนายกคะตอนนี้ค่ะ ด้วยความที่ว่าเขางดการก่อสร้างในกรุงเทพมหานครนะคะแคมป์คนงานก่อสร้างแรงงานในภาคอีสานของเราก็ทยอยเดินทางกันกลับบ้าน
ครับ
ตรงนี้ค่ะที่จังหวัดเลยมีมาตรการในการรับแรงงานกลับบ้านยังไงบ้างไหมคะ เพื่อไม่ให้มันกระทบกับเศรษฐกิจไปมากกว่านี้ค่ะ
อ๋อเรื่องนี้สำคัญครับเพราะว่าช่วง
ค่ะ
จังหวะที่แรงงานเนี่ยนะฮะ เดินทางกลับภูมิลำเนา นะครับกลับบ้านนะครับ ทางเราก็ไม่ทราบว่าจะมีการติดเชื้ออะไรมานะครับแต่ก็มีมาตรการในการป้องกันไว้นะครับ
ค่ะ
ก็คือถ้ามีการกลับมาที่เลยนะครับ ก็จะให้มี การรายงานตัวต่อเจ้าหน้าที่สาธารณสุขนะครับ กำนันผู้ใหญ่บ้าน ในพื้นที่นะครับภายใน3 ชั่วโมง เพื่อประเมินความเสี่ยงนะครับ
ค่ะ
โดยเฉพาะพื้นที่ที่ เป็นเขตพื้นที่เสี่ยงใน10 จังหวัดนะครับ ถ้ามาเนี่ยนะฮะถ้าไม่รับวัคซีนนะครับก็ต้องมีการกักตัวนะครับ14 วัน
อืม ค่ะ
ครับ
ในสถานที่กักกันที่ทางรัฐจัดไว้ให้ครับ
อืม
แล้วก็ส่วนจังหวัดอื่นๆนะฮะที่ไม่ได้อยู่ส่วนความเสี่ยงก็ต้องมีการรายงานตัวเหมือนกันนะ
ค่ะ
ครับ
มีการสแกนแอปพลิเคชันของเลยก็จะมีแอป ไทยเลยสู้โควิด -19 ครับ
ครับ
นะครับ
ค่ะ ในส่วนของประชาชนที่จะต้องเดินทางเข้าจังหวัดเลยที่จะต้องมีการกักตัว 14 วันค่ะท่านนายกจะต้องเป็นพื้นที่สีแดงหรือสีแดงเข้มคะหรือว่าหมายรวมถึงทั้งสองเลย
คือถ้าสีแดงเข้มเนี่ยนะครับ ก็ต้องกักตัว
ค่ะ
ทีนี้ ก็จะมีการรายงานตัวนะครับว่า มาจากสีแดงเข้มแล้วมีการฉีดวัคซีนหรือยัง
อืม
ใช่ไหมฮะ ก็มี หลักฐานในการฉีด ถ้าไม่มีก็ต้องกักตัวครับ
ค่ะ
ครับ
ก็ต้องมีการประเมินความเสี่ยงโดยเจ้าที่สาธารณสุขในพื้นที่ครับผม
ครับ ท่านนายกครับแล้วทีนี้พอเราจะเปิดเมืองให้นักท่องเที่ยวเข้าไปเนี่ยทางด้านของชุมชนเนี่ยครับมีความพร้อมอย่างไรฮะมีส่วนร่วมยังไงกับการป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด
อืม
-19 ครับ
ชุมชนเองนะครับ ทางจังหวัดนะครับก็ได้ ประชุม หน่วยงานราชการนะครับ โดยท่านชัยธวัฒน์ เนียมสิริท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับเกี่ยวกับมาตรการการป้องกันนะครับแล้วก็ได้ มีการให้ ลงพื้นที่ครับเพื่อให้ ชุมชนเองไม่ว่าจะเป็นทางกำนันผู้ใหญ่บ้านอะไรเงี้ยนะครับให้ทราบถึงว่า มาตรการในการ เฝ้าระวังป้องกัน การรักษาเกี่ยวกับโควิด -19 เนี่ยมีวิธีการอะไรยังไงครับ
ค่ะ อืม
ครับแล้วตอนนี้ท่านนายกครับสถานที่ท่องเที่ยวของจังหวัดเลยเนี่ยนะครับที่พร้อมที่จะรองรับนักท่องเที่ยวเนี่ยมีที่ไหนบ้างครับ
สถานที่ท่องเที่ยว
ครับ
ที่จะ รองรับนักท่องเที่ยวใช่ไหมฮะ
ใช่ครับตอนนี้
ก็คือก็มีหลายที่นะครับ ก็ จะขอแนะนำนะฮะ สถานที่ท่องเที่ยวก็จะมีในเชิงธรรมชาตินะครับ
ค่ะ
แห่งใหม่ก็จะมีที่อำเภอนาแห้วนะครับ ภูเก้าง้อมนะครับ
อืม
ซึ่งเป็น สถานที่ตามธรรมชาติที่มีเสน่ห์นะครับ
ครับ
นักท่องเที่ยวที่ได้ไปเยือนนะครับก็จะ มีความตราตรึงใจ คือบรรยากาศนะฮะ
ค่ะ
ก็ไม่อยากที่จะจากลาจากไปเพราะว่า เป็น นาแห้วนะฮะเป็นอำเภอที่มี ความเป็นธรรมชาติที่สวยงามอากาศบริสุทธิ์เย็นสบาย
ครับ
ถนนหนทางที่ขับรถผ่านมีความ คลาสสิกน่าประทับใจนะครับโดยเฉพาะ
ครับ
เส้นทางสายด่านซ้ายนาแห้ว
ค่ะ
รถทุกคันที่ขับผ่านก็มีเป็นถนน รูปตัวเอสภูเก้าง้อมโค้งงอนะครับ ก็เป็น
อืม
เรื่องที่ธรรมชาติที่สวยงามครับท่านครับ
ค่ะ
ครับ
แล้วก็
ท่านนายกคะ ค่ะ
นอกจากนั้นมีอีกนะฮะ ก็ยังมีภูค้อนะครับ ภูค้อเนินเขาสูง
ค่ะ
นักท่องเที่ยวสามารถไปเที่ยวชม พระอาทิตย์ขึ้น ทะเลหมอกภูค้อนะครับ
ค่ะ
ส่วนภูค้อก็จะมีการบริการรถอีแต๊ก ที่ชาวบ้านบริการพาไต่ขึ้นยอดภูค้อนะครับไปจุดชมวิว
ครับ อืม
นะครับจุดชมวิวเนี่ยก็เป็นจุดที่ชาวบ้านนะครับเขาร่วมกันสร้างกันขึ้นนะครับ
ครับ
เส้นทางที่จะไปก็จะมีการ
ค่ะ
ขึ้นรถอีแต๊กไปแล้วก็จะผ่านไร่นาสวนของชาวบ้าน
ครับ
ใช้เวลาเดินทางจากตัวอำเภอนาแห้วไปถึงจุดชมวิวก็ประมาณ 15 นาทีนะครับระยะทางก็ประมาณ 3 กิโลเมตร
ครับ
ค่ะ
ซึ่งสองฝั่งข้างทางนักท่องเที่ยวก็ได้ชมบรรยากาศ ธรรมชาตินะครับเรื่องสวนไร่นาของชาวบ้านเป็นวิถีการดำรงชีวิตนะฮะ
ครับ
ก็มี แนะนำอีกอย่างก็ การท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ครับ
ค่ะ
เป็นวิสาหกิจชุมชนที่เพิ่งเปิดนะฮะ หมู่บ้านอะโวคาโดนะครับบ้านห้วยลาดที่อำเภอ ภูเรือนะครับ
ครับ
เป็นการปลูกต้นไม้ผลไม้ที่มีชื่อนะครับ ซึ่งก็ มีนักท่องเที่ยวสามารถเยี่ยมชมได้ทั้งวิธีการปลูกเยี่ยมชม ชิมวิธีการ ที่ชาวบ้านเขาจัดเก็บผลผลิต ของอะโวคาโดอะไรยังไงนะครับแล้วก็การผลิตด้วยนะครับ
ค่ะ
อือฮึ
ค่ะท่านนายกคะ
ครับผม
และอย่างสถานที่ท่องเที่ยวที่เป็นที่นิยมหลักๆในจังหวัดเลยอย่างเช่นที่เชียงคานแล้วก็ภูกระดึงเนี่ยค่ะท่าน
อ๋อเชียงคานนะฮะ ก็จะพูดถึงที่เชียงคานนะครับ
ค่ะ
เชียงคานก็มีถนนคนเดินนะฮะ คนเดิน ที่เชียงคานแล้วก็มี ที่ถนนคนเดินนะครับ แก่งคุดคู้นะครับแก่งคุดคู้นะครับ ลำน้ำโขงนะครับ ก็จะมีซึ่งนักท่องเที่ยวก็ส่วนใหญ่ก็จะทราบว่าเชียงคานมีถนนคนเดินที่เป็นหมู่บ้านที่เก่าแก่เนาะ ครับผม
ค่ะ
ครับ
ครับ
ค่ะ
ก็ในเขตเทศบาลเมืองเลยอะครับขอแนะนำนักท่องเที่ยวนิดหนึ่งนะฮะ
สุดท้าย ครับ
ใน เขตของเทศบาลเมืองเลยเองนะครับ เทศบาลเมืองเลยก็จะมีการท่องเที่ยวในรูปแบบของถนนคนเดินเปิดนะ เป็น ถนนคนเดินเลาะเลยนะซึ่งจัดขึ้นทุกวันเสาร์ และเป็นโครงการที่ดำเนินการโดยเทศบาลเมืองเลยร่วมกับส่วนราชการต่างๆนะครับทั้งภาครัฐ ภาคเอกชน กลุ่มองค์กรชุมชน ซึ่งโครงการนี้นะฮะก็สามารถที่จะ กระตุ้นเศรษฐกิจชุมชนได้เป็นอย่างดี สินค้าที่มีจำหน่ายหลากหลายครับ
ค่ะ
เป็นจำพวกอาหารแฟชั่น สินค้าโอท็อปชุมชนนะฮะสินค้าการเกษตร ผักปลอดสารพิษอะไรประมาณนี้ฮะ
อืม
แล้วก็มีสถานที่ท่องเที่ยวเชิง พุทธนะฮะ ก็มีความซึ่งเป็นความสำคัญทางพุทธศาสนา นะครับเพราะเมืองเลยก็ถือว่า เป็นแหล่ง กำเนิดของอริยสงฆ์นะครับจะได้มาเยือน
ค่ะ
ถิ่นกำเนิดอริยสงฆ์ได้ครับเช่น อาทิเช่นนะครับ วัดสมเด็จภูเรือมิ่งเมือง อำเภอภูเรือจังหวัดเลย ซึ่งเดิมวัด คือวัดพระกิ่งสโลเมศนะครับสโลเวศ ตั้งอยู่ท่ามกลางทัศนียภาพอันสวยงามของขุนเขาที่สลับซับซ้อนไปมาครับ
ค่ะ
ตัวโบสถ์วิหารถูกสร้างด้วยไม้สัก ที่ถูกนำมาแกะสลักอย่างวิจิตรบรรจงทั้งหลัง นะครับซึ่งนักท่องเที่ยวถ้าได้มาก็จะประทับใจ นะครับแล้วก็เป็นที่เคารพสักการะของชาวพุทธทั่วไปอยู่แล้วครับ
ครับผม
แล้วก็มีวัดศรีโพชัยนะครับนาแห้วอำเภอนาแห้วจังหวัดเลย
ค่ะ
ครับ
นะครับ
แล้วทีนี้ครับ
เมืองทุ่ง
ท่านนายกครับ
ครับผม
สำหรับการปฏิบัติตัวของนักท่องเที่ยวที่จะเข้าไปที่จังหวัดเลยเนี่ยนะฮะต้องทำยังไงต้องมีการกักตัวไหมหรือว่า
อืม
จะต้องฉีดวัคซีนครบโดสไหมหรือยังไงครับท่านนายกครับ
ค่ะ
คือในส่วนเหล่านั้นเรามีการเตรียมความพร้อมอยู่แล้วครับก็อย่างที่ ได้ แจ้งอธิบายเบื้องต้นนะครับ มันก็หมายความรวมว่า อย่างแรงงานมาใช่ไหมฮะก็ส่วนหนึ่งส่วนนักท่องเที่ยวเนี่ยนะครับ ก็อาจจะมาในหลายส่วนอาจจะมารถโดยสารรถส่วนตัวใช่ไหมครับ นะครับอย่างเช่นถ้ามารถโดยสารเนี่ยอย่างสถานีขนส่งที่จังหวัดเลยครับ ก็มีการตั้งจุดคัดกรองนะครับ แล้วก็สแกนแอปพลิเคชันของไทยชนะนะครับ ครับซึ่งจะได้ทราบว่าข้อมูลนักท่องเที่ยวนี้มาอะไรยังไงจากไหน นะครับ
ค่ะ
ส่วนนั้นนะฮะ
ค่ะ ท่านนายกคะ มีสถานที่ท่องเที่ยวที่ไหนไหมคะที่ตอนนี้ปิดไปแล้วหรือว่าถ้าเกิดว่าสนใจอยากจะไปก็ประชาชนไม่สามารถที่จะไปได้มีบ้างไหมคะ
สถานที่ปิดใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะไม่ว่าจะเป็นทางธรรมชาติหรือทางวัฒนธรรมค่ะ
ก็ ครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวทางธรรมชาติที่ปิดนะฮะ
ค่ะ
ก็จะเป็นตอนนี้ก็จะมีที่ภูกระดึงครับ
อืม
วน อุทยานแห่งชาติภูกระดึง แล้วก็วนอุทยานภูบ่อบิดครับ
ค่ะ
ซึ่งอยู่ในใจกลางเมืองเลยนี่แหละฮะมี2แห่งที่ปิดครับ
ค่ะ
ที่อื่นก็
ครับ
อ๋อ
ยังสามารถเยี่ยมชมท่องเที่ยวชมทัศนียภาพได้อยู่ครับ
ค่ะ
ครับ
ครับสุดท้ายครับอยากให้ท่านนะครับได้แนะนำเพื่อสร้างความมั่นใจให้กับประชาชนครับแล้วก็นักท่องเที่ยวนะครับที่จะเข้าไปที่จังหวัดเลยนะครับฝากสุดท้ายเลยครับเวลาเรา
ค่ะ
วันนี้มีไม่เยอะนะครับ
อืม
อ๋อ
ต้องขออภัยท่านด้วยครับฝากเลยครับสุดท้ายครับ
ครับครับ ครับผม สุดท้ายนี้นะครับ ผม นายกเทศมนตรีเมืองเลยครับ ก็ขอเป็นตัวแทนพี่น้องชาวจังหวัดเลยนะครับทุกผู้ทุกคน ขอเชิญชวน นักท่องเที่ยวที่ได้เข้ามาเยี่ยมชมนะครับ ท่องเที่ยวที่จังหวัดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวทางธรรมชาตินะครับ เช่นอุทยานแห่งชาติภูเรือภูบักไลภูทอกอำเภอเชียงคานแก่งคุดคู้เชียงคานภูป่าเปาะ
ค่ะ
หรือภูจิ
อืมหลายที่มากเลย
เมืองเลย
ครับ
ค่ะ
สวนหินผางามหรือคุณหญิงเมืองเลยอำเภอหนองหินเนี่ยนะครับ
ค่ะ อืม
สถานที่ท่องเที่ยวทางประวัติศาสตร์พระธาตุศรีทรงรักพระธาตุสัจจะ
ค่ะ
การเที่ยวชมประเพณีวัฒนธรรมประเพณีการละเล่นผีตาโขนอำเภอด่านซ้าย
ค่ะ
รวมทั้งโบราณวัตถุโบราณสถานสถานที่ท่องเที่ยวที่มีเอกลักษณ์
อืม
การความเป็นอยู่ของชาวบ้านเก่าแก่มีเยอะนะครับนาป่านาอำเภอเชียงคานตำนานประวัติศาสตร์อะไรเยอะแยะถนนคนเดินเชียงคานถนนเลาะเลย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับ
ค่ะ ก็คือครบครันเลยทั้งทางธรรมชาติเนาะ
รวมถึงสถานที่ท่องเที่ยวเชิงพุทธแหล่งอารยธรรม
ครับ
ค่ะทางธรรมชาติทางวัฒนธรรมมีหมดเลย
คือ ก็อยากฝากให้นักท่องเที่ยวได้มีความมั่นใจฮะที่เข้ามาเที่ยวจังหวัดเลยเพราะสถานที่ท่องเที่ยวของเมืองเลยนี่เยอะมากครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ท้ายสุดจริงๆครับก็ขอฝาก ทางท่านนะฮะที่เป็นสื่อกลางนะครับในการประชาสัมพันธ์ข้อมูลข่าวสารด้านการท่องเที่ยวของจังหวัดเลยนะครับให้ประชาชนทั้งประเทศหรือนักท่องเที่ยวชาวต่างประเทศนะครับได้รับทราบด้วยนะครับเพราะจริงๆแล้วจังหวัดเลยนะครับเป็นเมืองน่าท่องเที่ยวมาก
ค่ะ อืม
นะครับเป็นเมืองที่ เมืองเลยเป็นเมืองต้องห้ามพลาด
ค่ะ
มีอากาศที่เย็นสุดนะครับ มาเที่ยวน่าอยู่น่าเที่ยวน่าสัมผัสนะครับ
อืม
ซึ่งก็ตรงกับคำขวัญของจังหวัดเลยนะครับ
ค่ะ
ที่ว่า เมืองเลยเป็นเมืองแห่งทะเลภูเขา สุดหนาวในสยาม
ครับ
ดอกไม้งามสามฤดูถิ่นที่อยู่อริยสงฆ์มั่นคงความสะอาดครับ
อืม ค่ะค่ะท่านนายกคะวันนี้ก็ต้อง ขออภัยจริงๆค่ะเวลาของเรามีน้อยมากเลยไว้มีโอกาสเราจะได้พูดคุยกับท่านอีกทีนะคะวันนี้ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณท่านนายกเทศมนตรีเมืองเลยนะคะท่านฉัตรชัยลีกระจ่างเป็นอย่างสูงค่ะขอบพระคุณค่ะท่าน
ครับ ครับ ขอบพระคุณครับ
ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณเช่นกันครับครับ
ครับ นี่แหละครับเรื่องของจังหวัดเลยเนาะนะครับท่านนายกเทศมนตรีเพิ่นก็มาเชิญชวนนะครับมีความพร้อมในการรองรับนักท่องเที่ยวครับ
ค่ะ